คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนกดหัวใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าจะให้ กี่คะแนนนะฮะลองพิมพ์คอมเมนต์กันมานะครับว่า เพื่อนให้กี่คะแนนครับสำหรับ DJI Osmo Action นะครับ GoPro 9 และ GoPro 10 นะครับ Osmo Action 90 นะครับว่า ตัวไหนนะครับมันจะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับนะฮะเราก็จะมาสรุปนะครับเพื่อนว่า DJI Osmo Action ซึ่งเป็นต้นแบบจอหน้านะครับ ซึ่งผมได้วัดและ4 คูณ 4เท่ากันหมดทุกตัวนะครับถ้า DJI Osmo Action นะครับเราต้องยกความไวเรื่องการ swap จอหลังมาจอหน้าจอหน้ามาจอหลังได้ไว กว่า 9 และ 10 นะครับเป็นอย่างมากเลยอันนี้ให้เป็น winner เรื่อง เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกเป็นเจ้าตลาดที่ทำมาก่อนเป็นเจ้าแรกนะครับที่2นะครับก็คือเรื่องการสั่นมันไม่ได้แตกต่างกันมากครับ DJI เป็น Rock Steady นะครับแล้วก็มาที่ Hyper Smooth 3.0 และมา 4.0 ไม่แตกต่างอะไรมากครับนิดๆหน่อยๆเท่านี้นะที่ 3 ก็คือ Time Lapse พอๆกันนะฮะ ใกล้เคียงกัน Time Warp เท่ากันพอกันไปกับ 9 พอๆกันแต่ตัว 10 จะเด่นกว่านะครับเพราะเป็น Ultra Super Slow Motion Playback DJI Osmo Action ไม่มี แล้วก็ GoPro 9 ไม่มี GoPro 10 มีนะฮะสีสันก็ DJI Osmo ค่อนข้างจะจืดชืดกว่าเพื่อนนะครับ GoPro 9 ก็โอเคใช้ได้กว่า DJI Osmo Action มาหน่อย GoPro 10 ยิ่งดีครับ2คะแนนนะครับ
Wow.
แล้วก็ข้อที่8นะครับเครื่องค้างนะครับ เครื่องค้างบ่อยไหม สำหรับ DJI นี่ไม่เจอนะไม่เจอเรื่องเครื่องค้างนะครับ GoPro 9 นี่ค้างเป็นบางครั้ง GoPro 10 นี่ไม่มี นะครับแล้วก็ข้อ 9 โหมด Basic นะครับซึ่ง เราเหมือนจะเป็นDJI GoPro 9 มีแต่ว่าเราต้อง setting เองมันไม่มี preset มานะครับ มันก็คงจะต้องปรับแบบใช้เวลาหน่อยยุ่งยากนะครับ เราก็ให้อย่างละ0อย่างละ0คะแนนแล้วก็ GoPro 10 ได้1คะแนนเดี๋ยวเรามารวมคะแนนกันนะแล้วเพื่อนๆมารวมคะแนนครับ1สำหรับ
Wow.
DJI Osmo Action ครับ1 2 3 4 5 6ได้6คะแนนนะครับ GoPro 9 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นะครับ5คะแนน GoPro 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10คะแนนสรุปว่านะครับตามลำดับนะครับก็ ลำดับที่ 1ก็ winner นะครับก็จะเป็น GoPro 10 นะฮะ ซึ่งก็สมน้ำสมเนื้อสมราคานะครับ แล้วก็ GoPro 9แล้วก็รองลงมาก็เป็น DJI OSMO Action นะครับที่ 2 แล้วก็ GoPro 9 ก็ หลังสุดนะครับโลสุด แต่เพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาพิมพ์กันมาได้นะครับ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ตามรับชมรับฟังในไลฟ์นี้ก็ ขอให้นอนหลับฝันดีนะครับแล้วก็ ถ้าเพื่อไม่พลาดไลฟ์ดีๆครับในครั้งต่อไปนะครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับผม